แดดจางปังเลยแดดขอนแก่นนี่มันนี้ อากาศดีค่ะ สิริชัยเล่นอยุทธาภะ เฮ้ย พี่น้องจะ คนตาน้ำค่ะอืม จะเอาไว้พิจารณาหลายๆอย่างหลายๆคำถามคำตอบนะคะที่บอกมา ถ้าเกิดอันหนึ่งมันไม่หายก็จะได้ใช้อันหนึ่ง เดี๋ยวจะแต่ไม่อาบน้ำคนเด้อค่ะพี่น้อง เขาไปโรงเรียนกันดิเงาน่ะ พูดละ จะมันเทอมหนาพูดละอันนี้ก็สิไปเบิ้งโรงเรียนไว้สักก่อน ถ้าไปก็น่าจะเป็นปีหน้าพอดี น้องแฝดอยู่กับแม่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแป๊บหนึ่ง พาไปดูเต้าแฝดก่อนแม่ อัน พูดนะ ไอ้รถเขาใส่ได้บ่ได้เด้อเหรอพ่อเนาะ บอก เอาผาดเอาหุ่นใดไป หุ่น เอาหุ่นใดไป เล่นน้ำบ่ค่ะพี่น้องเมื่อแรงสิเล่นน้ำได้เมื่อแรง
เจ้าไรเอาเครื่องไปอาบน้
บันปาสิไปอยุ่นมันคันตา แป๊บหนึ่ง อันเพิ่น ไหนล่ะ
ำร้อยกินขนมเขาแล้ว นี่นะ
ไหมคะ
ถ้ารีบเขา
Oh my god
Oh my god
โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god
ไปเลย
Oh my
เอา
What's your name?
My
มาเห็นยายมาไปเลยเพื่อน
My name is
My name is น้องอะไรคะ
คุณยายมารับแล้วค่ะ
เพชรปุริสาย โอ้ยแตงหนาพี่น้อง
อยากกินขนมอ่ะ
อืมใครอยากกินขนม
ขนมนี่ขนมอยู่ในนี้
โอ้โห
นี่ไง
ขนมพี่จูนแซ่บหมดทุกอย่างติ
ขนม
ของแม่มันเป็นเผ็ดมันเผ็ด
ขนมพิลาค่ะแอบขนมพิลา
เปิด
กินเลย
กินเลย
โอเคเห็นแล้วนะคะ
อามีอยู่
เห็นแล้วชื่นใจแล้วนะ
แคบไหมคะ
อันย่าจะไปเอาขนมจีนมาทำไหมเดี๋ยวจะไปตลาดซื้อให้ แม่จะ
ของแม่มันเผ็ดไหม
หิวไหม อยากไหม
จับกินบ่สัน
อ้ำอู้อ่ะแบ่ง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 กันคนละ
นี่เตากินกระปุ่นบ่
ได้เลยค่ะแม่ได้หมดเลย
อ้าว
มีเบ็ดจอบ
ได้หมดเลยเหรอ
<laughs>
แม่ไม่ค่อยอยากด้วยอ่ะ
อยู่ห้องอันส่วนใหญ่ก็สิกินแต่อันนี้เลย กินแต่พวกอาอันเฮ็ดอาหารคลีนคือกันนะเฮ็ดกินเองเลยพวกกินข้าวกล้อง
บ่อ่ะ เออ
อืม
มันกินปลาร้ายังไม่ได้
กินพวก
บอก
กินอันทำ overnight oat เฮ็ดอหย่างกินพี่ตลอดเลย
เออปุ่นอ่ะเฮ้ย
โอเค
แกต้องมาตัวรู้เหลือสี่สิบแปด
เออ
ยายแกงหน่อไม้ส้ม
แต่มันนี้เมื่อคืนนี่น่าสิอ้วนขึ้นอยู่เพราะว่า
กินอะไรแห้งอีก
กินแล้วสั่น
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยพอนี่ติ
อืมไปอันนั่นน่ะล่ะไปอันบ้านนี่น่ะล่ะ หิว
แต่กับข้าวอร่อยนะมานิด
กับข้าวอร่อยมาก
ป้าบีกับเขาว่ามึง อะไรนะคะ ป้าบีป้าบีหยุดพวกไรเดี๋ยวแม่มาเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาไปแล้วนี่แหละไปแล้วนี่แหละความสองคัน ยี่
ความสายแล้วก็ลีลาหนู
<laughs> คืออะไรล่ะ <laughs> พูดกระโดงป่า <laughs> อันผู้ใดล่ะหือความซ่ากับคือกันแท้เสียวขาวนั่งอยู่แหน่ <laughs> ลีลาแท้ ลูกข่อย
เนี่ยกับลูก มาแตกต่างกันแล้ว
แม่กับลูกคือกัน
อยู่จนตาตาย
เท่าเก็บผ้าห่มแม่
โอ้ย
พับผ้าห่มเร็วๆ เมียกับหลานผู้นอนเจ้าก็ต้องเก็บ ผู้ข่อยวินาทีสะ เจ้าเก็บ ถูกต้องที่สุด เสียงระวีเขาว่าเบิ่งอยู่ ลูกบีไหม นี่แหละค่ะงานของเรา งานของเรารับเก็บกับพับผ้า <laughs> โอเค มีคนเบาพื้นแล้วไปอาบน้ำก็เด้อค่ะพี่น้องวันนี้ ซ้ำ
ว่าละว่างี้นี่ใส่หัวเลยเนาะ
<laughs> แม่น แม่นี่ใส่ผัวอีกแล้วเขาจะเว้าพื้นแล้วไปกันเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตาเล่สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย